สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มากับบ่าวไข่แห่กันเลยพี่น้อง เฮาใส่ทางป่าเพิ่นใส่ทางทงนา ใส่ไกลกันเติบเนาะมาลุ้นนำกันรอบแลง พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคนทั้งในประเทศต่างประเทศทั่วโลกเนาะ โอ้หลอนอีกเลยล้างนี่ ล้างเหล็กแหกหลอน สองเทื่อหลอนเลย มาลุ้นล้างต่อไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ทางขึ้นเฮาก็ได้ สั้นนะดิ โอ้เสียงตัวต่อมรถ ยามลงไป ตอนน่ะยามขึ้นมา ยามลงไปสิมานบ่ ใช้เบ็ดเฮา เออบ่ถือพี่น้องนะ อ้าว นับหนึ่งอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่ นับหนึ่งนับหนึ่งรอบรอบ รอบสองพี่น้องเอ้ยรอบตัวนี้ ตอนนั้นรอบแรกนะตอน ตอนเอาไปก่อนหน้านี้นะ ใส่แล้วก็ยามเลยตอนนะ บ้านนี้ มายามเป็นทางการ มาลุ้นนำกันว่าสิได้หลายบ่หลายพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง ตั้งกล้องบ่ดี นี่ รอบนั้นได้ไปสิบโต ถือว่ามาได้เบ็ดสามสิบ เบ็ดสามสิบสองลางได้ไปสิบโตใส่ปุ๊บแล้วก็ยาม ได้สิบโตถือว่ามานพี่น้อง อันนี้เอาเบิ้งรอบนี้ รอบแบบว่าคักๆเลยรอบนี้ได้ยามหมดคู่ลางตอนนั้นได้ยามแค่สิบกว่าลาง ได้ยามเช้าลางก็ได้สิบโตอันนี้ได้ยามหมดสิมานจำได้เนาะ เอาล้างนั่นเลยก็ไปล้างต่อไปเลยพี่น้อง อ้าว ถืออีกแล้ว มาล้างต่อไปก็ถือคือเก่า มาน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  สองเรียนติดเลย กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะผู้ใดมักคลิปนี้ก็ได้ ใส่เบ็ดกบ รอบแรกของปี รอบแรกของปีนี้เนาะ ไปเลย หลังนี่เด้ หลังนี่บ่ถืกหลังนี่ อ้าวถืกแล้วพี่น้อง โอ้หลังนี่มานเด้อ ตอนยามตอนนั้นก็ถืก ตอนยามตอนใส่ก็ถืก มาวันนี้ก็ถืกอีกแล้ว มานมานมานหลังนี่ หลังมานกบ เหยื่อกับเปลี่ยนเลยพี่น้อง เอาตัวดินดินใส่เนาะ มันจังมากินเพราะว่า มันเห็นเหยื่อมันดิ้นนะมันก็ มากินเนาะ มาเบิ่งหลังนี่หลังในป่า สิมานบ่ โอ้โห หลังในป่านี่กบใหญ่พี่น้อง นี่ โอ้ กบใหญ่กบใหญ่กบใหญ่ ของแท้เลยหลังในป่านี่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ มีกบใหญ่อยู่เด้อหลังในป่าเฮา มาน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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหไปซะเนาะ นี่พี่น้อง อืม ปึ๊บนี่ ของแท้เลยตัวนี้ กบใหญ่ เบ็ดใหม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดแล้วมื้อนี้ก็มาใส่เลย เฮ็ดแล้วแล้วก็มาใส่เลยโอ้ มานกบใหญ่แล้ว นี่คักขนาดเลย ใครมาก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้เด้อเขยหล่าเนาะ กบใหญ่ตัวนี้มันมัน เอาอีกแล้วถืออีกแล้วพี่น้อง โอ้ยถืออีกแล้วถืออีกแล้ว ก็ก็ก็ขอโทษขอไปพี่น้อง นี่มานหลีมาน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  มานอีกแล้ว เหยื่อที่กบมักที่สุดกันนี่เลยพี่น้องไส้เดือนเนาะ ถืกอีกแล้วพี่น้อง ท้องขาวจั๊วะ โอ้ยหมานคักหมานแน่ เบิ่งผลงานตอนกลางคืนพี่น้อง แล้วก็ไปพ้อกันมื้ออื่นเช้าเนาะ ไปพ้อกันมื้ออื่นเช้าพี่น้อง กลางคืนนี้บ่อยากหมานปานใด บ่ทอตอนใส่แล้วใส่แล้วหมานกว่าแต่ไข่แต่ มีตัวใหญ่ กลางคืนพัดไข่แต่มีตัวใหญ่ตัวหนึ่ง พี่น้องน่ะเห็นบ่ตัวใหญ่ แต่บ่หมานปานใดบ่หมานเท่าตอนใส่แล้วเนาะ ได้พอปนอยู่พี่น้องมาใส่ตัวใหญ่ ไปพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนไปพ้อกันมื้ออื่นเช้าเนาะ ราตรีสวัสดิ์สบายดีพ้อกันมื้ออื่นเช้าเด้อ ไปพี่น้องเจอกันยาม เช้าบัดนี้เนาะ ยามเช้าก็ยังมืดอยู่ยังใส่โคมอยู่พี่น้อง คันแจ้งผัดยานไก่ยานเป็ดมากิน ก็เลยมาแต่ ตีห้าปานไก่ก็ตื่นเลย มาลุ้นยามเช้ากัน ว่าสิมานบ่ เออคือลมวอยๆแท้ ล้างแรก โอ้ ล้างแรกก็กระปูกิน อืมเสียหายเลยพี่น้องเอ้ยกระปูกิน โอ้โหพี่น้องกบ โอ้ มาหาแต่กินเบ็ดงมเอาเลย คักอีหลีพี่น้อง มาเผาเบ็ดบอกกินงมเอาเลย ตัวในเบ็ดก็ถือคือเก่าพี่น้องมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นี่ อ้าว โอ้ มาสะเกินไปพี่น้องเอ้ย มีแต่ถูกกระปูกิน โอ้ เสียหาย กระปูหลายคัก มีแต่ถูกกระปูกิน ตัวนี้ถาอยู่ตัวนี้มั้ง ขาบเนี่ยเต็มท้องนี่ กินตะกะแตนเต็มท้อง ตัวถือเบ็ดแล้วบ่ได้ได้แต่ตัวคุบเอา มีแต่กระปูกินมุนมาแต่เสียดายครับ สองโตเลยกระปูกิน โอ้เสียหายครับ อ้าว ถือแล้วพี่น้องกำลังเลย เห็นบ่พี่น้องกำลังเลยโอ้ มานมานมาน ปล่อย ปล่อย เพื่อสิปล่อยได้ ดีที่เฮามาทัน สั่นดัด มุนให้กระปู พี่น้องลังมาชีกงกงพี่น้องไม่ไพ่นะ แม่นบ่แม่นบ่ โอ้ แม่น ปา โต จนมนออกลอกจนบ่เต้นแล้ว นี่พี่น้อง จนมนออกลอก คันในป่าเขามันก็สิตัวใหญ่แน่เนาะ มนออกลอกเลย นี่ ใหญ่ๆตัวนี้ ปลาให้มันพื้นกับพี่น้องมันลัง งามเลยตัวนี้ ว้าวถึกอีกแล้ว อยู่ป่าอยู่ป่า นี่พี่น้อง มาหอดเทือนเลย ผลงานของเฮา คือบ่เห็นเนาะพี่น้อง นี่แหละมันอยู่ในถุงนี่
ไม่ได้เป็นยัง
ถือ ได้หลายเติบใส่เบ็ดไปยังในใจ
มันกินบ่นี่
ยัง
มันกินเบ็ดบ่
แมน มันกินเบ็ดในนี่เฮ้ย ได้หลายเติบพี่น้องอยากพ่อโลบุแหละ แต่มันบ่เห็นเนาะ เข้าไว้เลย ตื่นนอนเลย
สบายดีบ่ลุง
โอ้ตื่นแต่เช้าขนาด ไม่เคน แจ้งจางปางเลยพี่น้องยังนะอันนี้บอกสิตัวไปคืนนี่นะ
โดย
เลยก็ผู้ค่ายตัวหนึ่ง
โดย
อ๋อ คลิปนี้ก็ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณ
สบายดีป่ะลุง
ทุกคนที่ติดตามรับชมเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี